ด้านองคมนตรีติดตามการดำเนินงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่หนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะต่างๆจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนกิจการเพื่อให้เป็นต้นแบบอย่างอย่างยั่งยืนโดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม
สำหรับวาระการประชุมสำคัญในครั้งนี้ประกอบไปด้วย สี่ ประเด็นหลักคือ การพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง แปด โครงการ สามสิบสอง กิจกรรม การปรับปรุงระเบียบกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ผลการดำเนินงานช่วงที่ผ่านมาและความคืบหน้าการขับเคลื่อนโครงการ พัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืน ทั้งนี้องคมนตรีได้กล่าวชื่นชมการบริหารงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีนักท่องเที่ยวลดลงแต่กลับสามารถสร้างผลกำไรได้มากขึ้น จากการลดค่าใช้จ่ายจนส่งผลกำไรให้มากขึ้นกว่าเดิม ช่วงนี้นะคะ เทรนในเรื่องของการ